อืม อันนี้สวยมาก พอแต่งหน้าแล้วได้เลยทุกคนเบอร์ศูนย์สอง อืม นี่นะคะ เป็นของที่มาอัปเดตกันในช่วงต้นเดือนพฤศจิกนะ แต่คลิปนี้น่าจะได้ออนประมาณ เจอกันในช่องลิกานะคะ คลิปนี้ยาวอีกแล้วมาอัปเดตของใหม่กันต้นเดือนพฤศจิกายนนะ วันนี้มาแบบไม่แต่งหน้าว่าจะมาลองของที่แบบเนี่ยมีทั้งของที่ซื้อมาแล้วก็ของที่แบรนด์ให้มาด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูกันแบบต้นคลิปเลยว่ามีอะไรบ้างอะลิป โฟร์ ยู ทู นะคะ อันนี้ใหม่ล่าสุด ลงเป็นแบบรีวิวสวอตทุกสีไว้แล้วนะคะ ไปดูได้แบบคลิปสั้นเนาะลิปฟลีนนะคะ ทางแบรนด์ส่งมาให้ลิปของฟลีน อันนี้น้องแอมส่งมาเติมสต็อกให้เป็นสครับของน้อง รู้สึกว่าน้องน่าจะเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะ เพราะลิกใช้ตั้งแต่แพ็กเกจเก่าเลย Merrezca อันเนี้ยใช้อยู่ชอบมาก ไม่ต้องใช้กระดาษซับมันเลย แล้วก็อันนี้คือของที่ซื้อมา cathy doll x Maeng นะคะ น้ำยาบ้วนปากที่ลิกใช้ ลิกชอบใช้ของแบรนด์นี้นะ อันนี้เป็นสูตรใหม่ล่าสุด Propolis นะ อันนี้ ลิปของ Naree อันนี้ก็ทำรีวิวไปแล้วนะ น่าจะได้ออนรีวิวก่อนคลิปนี้นะ ศรีจันทร์รุ่นเจ้าหญิง เยอะมากข้างใน อันเนี้ยอลังมาก ของข้างในเดี๋ยวมาลองแล้วก็มาแต่งกันในคลิปนี้ด้วย Limited Box Set Love Potion ข้างในคือจัดเต็มมาก นี่ Love Potion Blush มาแบบทุกสี มี Eyeshadow ด้วย สุดท้ายจะเป็นลิปลากะ นี่ ห้าสิบสีทุกคน เยอะมาก เดี๋ยววันนี้จะมาเลือกทาให้ดูแค่บางสีละกัน เพราะว่าถ้าเกิด โอ้โห ทาทุกสีนี่ เราว่าคลิปเนี้ยมีไปถึงหนึ่งชั่วโมง อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือเตรียมผิวยังไม่ได้ลงสกินแคร์เลยค่ะ เดี๋ยวขอทาลิปก่อน เราขอทาลิปของ โฟร์ ยู ทู ละกัน เพราะว่ามันเป็นลิปที่แบบไม่แต่งหน้าทาเราก็ทาได้เลย เพราะว่าเนื้อมันจะแบบเนื้อโปร่งๆนะ เขามีทั้งหมด สิบสี่ สี เนี่ย แพ็กเกจรอบเนี้ยคือหยิบมารู้เลยอะว่า โฟร์ ยู ทู เพราะว่าทางแบรนด์เขาขึ้นโมใหม่เลย ขึ้นโม packaging ใหม่ดูดิ ชื่อรุ่นว่า Make Me Water Tint เป็นลิป tint ที่เนื้อจะมีความโปร่ง สีชัดแต่เนื้อมีความโปร่ง ทำให้เวลาถ้าเกิดใครได้พื้นปากคล้ำ จะยังมีความเห็นพื้นปากเดิมอยู่นะทุกคน อ่ะ สีเบอร์ศูนย์สอง เนี่ยหัวแปรงจะเป็นแบบนี้ ทาง่าย แบบนี้เลย นี่คือพื้นปากยังไม่ทาเลยเลยทุกคน อันนี้เห็นไหม วันนี้เรามากันแบบในแสงธรรมชาติ คิดว่าน่าจะหลายคนน่าจะชอบเลยแสง เพราะวันนี้ลิกถ่ายแต่เช้า ถ่ายแต่เช้าเลย แล้วก็วันนี้แสงโอเคเลย เพราะว่าบางทีอะแสงแดดมันส่องเข้ามาเต็มๆนะ ถ่ายไม่ได้เลย หน้าคือแบบ หน้าแบบสว่างเกิน แดดส่องด้วย อันนี้คือดีเลย แสงกำลังดี อันนี้คือสีเบอร์ศูนย์สองนะทุกคน เนี่ย คือกลบสีปากอะไรดีเลยนะ แต่ว่าเนื้อมันมีความโปร่ง มันจะยังเห็นพื้นปากอยู่ แต่เนื้อดีเลย มีความเบา มีความแนบปาก แล้วก็ชุ่มชื้นดี ไม่หนึบ อันนี้ทาแล้วคือชอบเลย แล้วก็ติดทนด้วย มีความแบบทิ้ง stain สีอะ นี่สีเบอร์ศูนย์สอง ประมาณนี้ ทาแบบ no makeup เลย โอเค อันนี้ก็ไปลองกันนี้มาอัปเดตกันว่า ลิป โฟร์ ยู ทู ช่วงนี้คือเขาออกใหม่ แพ็กเกจอะไรคือน่ารักนะ ราคาและเนื้อดีเลย แล้วก็สีสวยทำสีมาแบบ ส่วนใหญ่ที่ลิปสวอตอะมันจะออกไปทางโทนชมพูโทนแดงซะส่วนใหญ่ โทนส้มโทนน้ำตาลจะไม่ค่อยเยอะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นแพดของซุปเปอร์มัมสูตรสีม่วงนะ ก็ลงเตรียมผิวไว้ บางทีมันเหลือๆใช่ปะ เราก็มาเช็ดคอเช็ดอะไร เช็ดในส่วนของผิวเราอะไรเงี้ย เนี่ย เนี่ยมันจะยังมีความชุ่มชื้นอยู่เสียดาย อันนี้ไม่ใช่ของใหม่ แต่เป็นของที่ใช้อยู่ช่วงนี้นะคะ เนี่ยเป็นวิตามินซีค่ะไม่ได้ แล้วก็ตามด้วยอันนี้ของจุฬาเฮิร์บเป็นเจลที่แบบให้ความชุ่มชื้นนานมากๆล็อกความชุ่มชื้นนาน แล้วก็ปิดท้ายด้วยกันแดดซิปลิง อันนี้หลอดที่สองละ ก็ก่อนที่จะไปลองอย่างอื่นเนาะ บำรุงผิวกันก่อน อันนี้เป็นแบบวิตามินซีของเซฟอร่าดีเลยนะ หน้าใส ลดจุดด่างดำต่างๆ แนะนำเลยว่าใช้ช่วงเช้าอะไรเงี้ย คู่กับกันแดดจะดีเลย เสริมกัน อืม วันนี้วันที่สิบพฤศจิกายนนะคะ อ่ะ ถือว่าได้อัปเดตผิวหน้ากันในช่วงนี้เลยว่า ผิวช่วงเนี้ยก็จะประมาณนี้เลย มันก็มีรอยอยู่บ้าง เนี่ย มีรอยอยู่บ้างนะ รอยสิวอะไรเงี้ย มีบ้างนะคะ เป็นไปตามวัยทุกคน เพราะว่าบางทีพอเราอายุมากขึ้นน่ะ เวลาเราเป็นสิวทีนะ มันจะไม่ได้หายเร็วเหมือนสมัยวัยรุ่น วัยรุ่นนี่คือเวลาเป็นสิวนิดหน่อย แป๊บเดียวรอยอะไรก็หายเร็วแล้ว เดี๋ยวนี้มันต้องใช้เวลาหน่อยกว่ามันจะหายอ่ะ ปิดท้ายอันนี้จุฬาเฮิร์บดีมากอันเนี้ย มีทั้งแบบซองแล้วก็แบบกระปุกนะ แบบซองนี่คือใช้หมดไปแล้วหลายซองเลย ใช้แล้วแบบผิวมันชุ่มชื้นดี อันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าช่วงเนี้ยผิวแห้งขาดน้ำ ผิวแบบมันไม่อิ่มน้ำนะ ดูไม่อิ่มฟูอะลองของจุฬาเฮิร์บสูตรเนี้ยคือดีมาก ชอบมากเลย นี่ใช้ต่อเนื่องใช่ปะรู้สึกเลยว่า ผิวตอนนี้ไม่ใช้อะ มันก็รู้สึกว่าเออผิวเรามันก็โอเคแล้วนะ แต่พอแบบมาเทียบกันอะ ตอนที่เริ่มเริ่มใช้กับพอใช้ไปเรื่อยรูขุมขนหน้าแก้มมันดูกระชับขึ้น เออ มันดูแบบผิวฟูขึ้นอะมันดีขึ้นจริง กันแดดนะคะ ทากันแดดซิปลิงนะคะอันนี้ เป็นเนื้อที่ใช้ง่าย ใช้ได้แบบ everyday เลย อันเนี้ย หลอดใหม่ อันนี้หลอดที่สองละ เนื้อกันแดดใช้ง่ายดี ใช้ได้แบบ everyday ไม่วอกลอย ผิวเข้มใช้ได้ ทาคอ แต่เวลาถือหลอดของเขานี่นะ ต้องแบบแนะนำเลยว่าอย่าถือคว่ำลง มันจะหยดง่ายมาก แนะนำว่าถืออย่างเงี้ย ถือหงายไว้ เพราะเนื้อมันจะมีความแบบเบาๆ เหลวๆ หน่อยอ่ะ อืม เนื้อคือสบายมากๆอ่ะ ใช้แบบได้ทุกวันไม่เหนอะผิว ไม่วอกลอย สกินแคร์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลองของที่เราซื้อมาหน่อย เป็น cathy doll x Maeng นะคะ อืม นี่ ติดกิฟนิดนึง อันนี้ผมไม่ได้สระนะ วันนี้ก็เลยรวบผม อันนี้คืออันที่เรารู้สึกว่าอยากลองมากๆ เพราะเห็นก็พูดถึงกันว่ามันดีนะ Fix and Fill อันนี้เป็น Setting Spray ก็คือจะช่วยให้แบบการแต่งหน้าเครื่องสำอางอยู่ทน เมคอัพติดทน สิบสอง ชั่วโมงด้วยนะ เขาเคลมไว้ เราขอฉีดแบบให้ดูกันแบบ อย่างนี้ก่อนแบบที่ยังไม่แต่งหน้าเนาะ ให้ดูละอองกัน นี่ความฟุ้ง หุย มันละเอียดมาก มันกระจายตัวดีมากๆเลยอะ อ่ะ ลองฉีดบนหน้า โอ้ ละอองคือละเอียดมาก เป็น feel แบบ เล็กๆแบบฟึบฟึบฟึบเข้ามาในหน้าเราแบบที่หน้ารู้สึกไม่เปียก แต่รู้สึกว่าชุ่มชื้นอะเป็น feel นั้น เออเขาทำได้ไงเนี่ย หัวสเปรย์ดีอะเนี่ย ดีมากเลยอะ เท่าที่เคยใช้มาเลย setting spray เนี้ย ถือว่าละอองทำดีมากๆ เดี๋ยวไว้ลองใช้ตอนปิดท้ายแต่งหน้าด้วย เดี๋ยวขอลองสี blush ก่อนได้ไหม เพราะว่าแบบหน้าสดอยากลองอันนี้มากเลย Dot Pop Liquid Blush ซื้อสีศูนย์หกมา สีศูนย์หก จริงๆอ่ะอยากลองหลายสีเลย แต่ว่าเดี๋ยวลองสีนี้ก่อน คาดว่าน่าจะเข้ากับเราหรือเปล่า เห็นแพ็กเกจเขาน่ารักดีนี่ เป็นแบบนี้กลมๆ แพ็กเกจกลมๆแบบนี้ เบอร์ศูนย์หกนะ เป็นหัวแบบนี้ หวังว่าจะใช้แล้วเข้ากับเรา โอ้ มีความส้มๆ ชมพูชมพู แต่เนื้อคือ blend ง่ายเลยนะ กลิ่นแบบแนวช็อกโกแลต อืม กลิ่นแบบมีความเป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลต อ่ะ เดี๋ยวลอง แต้มบนหน้าดูซิแบบหน้าสดนี่คือแบบหน้าสดให้ดูเลยว่ามันเออมันมันเป็นยังไงบ้าง แล้วว่าเนื้อแบบเอ้ยแต่สีมันเหมือนนี่เลยทุกคนตามชื่อเลยอะ สีเหมือนเนื้อฝรั่งที่มันสุกข้างในแล้วจะเป็นสีออกชมพูแบบนั้นน่ะ เออ สี feel นั้นเลยตามชื่ออะ เพราะว่ามันเป็นชื่อแบบชื่อฝรั่งเลยนะ เนี่ย Glassy Guava เกลี่ยง่าย แต่มันจะดูมีความโปร่งไปกับผิวเลยนะ น่าจะต้องบิวอีกหลาย ๆ รอบ อีกรอบ รู้สึกว่าใช้แปรงน่าจะเกลี่ยดี นี่ อืม สีน่ารักนะ แบบนี้เลย นี่ทาให้ดูแบบหน้าสดก่อน เดี๋ยวเราจะลองไอตัวคอนซีลเลอร์แล้วก็รองพื้นอะไรอีกที แล้วก็จะทาปิดไปเลยละกัน ให้ทุกคนดูแบบหน้าสดก่อน ว่ามันทาได้อยู่นะสีเนี้ย อืม เนื้อเกลี่ยง่ายดีเลย ดูแบบ feel แก้มแบบ ได้เลยนะ แบบ no makeup อะทุกคน ดูแบบแก้มสดใสธรรมชาติ ดูไม่ตะโกนดีอันเนี้ย เนื้อมีความโปร่งแนบไปกับผิวดี ดูเป็นผิวมากอันเนี้ย อืม ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เออ ดูลิปหน่อย ลิปซื้อมาสองสี นี่เป็น matte lip Whip matte lip นะ ลิปอาจจะไม่ได้เรียงขั้นตอนอะไรทุกคนหยิบอันไหนได้ก็เอามาลองให้ดูนะ อันนี้เราอยากเลือกของที่เราซื้อมาก่อน เราก็มีนะซื้อของมาลองนะ เราไม่แบบไม่ใช่แค่ของแบรนด์ส่งมาอย่างเดียว มีทั้งซื้อเองด้วยอะไรเงี้ย ลิปเขาอะค่อนข้างจะหนักอยู่ แต่สวย ของจริงสวยเลย ซื้อมาสองสี ศูนย์สอง กับ ศูนย์สาม ให้ดูเบอร์ศูนย์สองก่อน หัวแปรงมันแบบนี้ นี่ อ่า อันนี้เลือกสีมาดูนะแบบแบบเอ้ยสีที่มันมีความแดงๆติดม่วงหน่อยอะไรเงี้ยน่าจะเข้ากับเรา อันนี้คือเบอร์ศูนย์สอง สวย มีกลิ่นหอมด้วย กลิ่นแนวอันเนี้ยมันเหมือนผลไม้อะไรสักอันหนึ่งที่ลิกรู้จัก แต่นึกชื่อไม่ออก ใครไปลองแล้วนึกนึกกลิ่นออกอ่ะ บอกด้วยนะ มันเหมือนกลิ่นอะไรสักอย่างที่เราที่เราเคยเราว่าเราเคยกินนะ เหมือนกลิ่นผลไม้อะไรแบบ หอมมากกลิ่นเนี้ย อ่ะ นี่คือเบอร์ศูนย์สอง ศูนย์สามก็มีความแดงแบบนี้เลย แดงก่ำๆแบบนี้ สวย อ่ะ เรามาทาในแบบที่หน้าสดก่อนดีกว่าเนาะ เช็ดก่อน เห็นไหม ลิป โฟร์ ยู ทู มันจะมีความ stain อยู่นะ ถ้าเป็นสีเข้มๆนะ ยิ่งทิ้ง stain ชัดเลย อันนี้สีมันจะไม่ได้เข้มมากไง ถ้าสีมันเข้มมาทิ้ง stain ชัด อ่ะ มาที่เบอร์ศูนย์สองก่อน เป็นเนื้อแบบนุ่มๆเลยนะ ให้ดู อืม ออกม่วง พออยู่บนพื้นปากลิกอะจะเห็นมีความออกม่วงชัดเจน แต่กลิ่นลิปหอมมาก แต่สีนี้ใช้ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวต้องลองแต่งหน้า เพราะว่าพอไม่แต่งหน้าจะดูมีความโดดๆนิดนึง เนื้อมันมีความแบบแนบปากแล้วก็รู้สึกเลยว่ามันไม่หนักปากเลยแล้วสีชัด อืม อุ้ยเนื้อดีมากอะ ไม่หนึบเลย ให้ความรู้สึกเหมือนไม่ทาอะไร อันนี้เบอร์ศูนย์สามนะ ออกแดง เป็นโทนสีกลางๆ ใช้ได้กับทุกสีผิวอะ สีเนี้ยอยู่ตรงกลางเลย แต่สวยนะ โทนสีกลางๆ อันเนี้ย เนื้อดีมาก อันนี้คือเบอร์สาม ตัดมาที่อันนี้ก่อน สกินแคร์ ของน้องแอม เพิ่งได้มาเมื่อวานเลย น้องส่งมาแบบเติมสต็อก คือลิกใช้สครับของน้องอยู่แล้ว ซื้อซ้ำซื้อซ้ำ เพราะว่ามันเป็นสครับที่กลิ่นหอมติดผิวดีมาก แล้วเนื้อมันจะไม่ได้แบบถึงกับว่าหยาบจนเกินไป มันจะมีความให้ความรู้สึก feeling แบบเออเป็นสครับอยู่ แต่ไม่เจ็บผิว เป็นแบบนี้ทุกคน เนื้อแบบนี้ แล้วกลิ่นคือหอมติดผิวมาก กลิ่นแบบลักชูมากอะนี่ เป็นเนื้ออย่างนี้เลย มันละเอียดละเอียดหน่อย แต่ว่ามันจะให้เวลาที่แบบ เอ้ย เวลาเราสครับผิวมันยังรู้สึกมีอะไรแบบ เออ ขัดขัดผิวหน่อยเนาะ คือไม่ถึงแบบละเอียดจนเกินไปอะทุกคน เนื้อดีมากๆ หอม อีกอันนึงที่น้องส่งมาเติมสต็อกให้จะเป็นที่ทารักแร้ ลิกไม่ได้หยิบมา ไม่ได้แกะจากกล่อง ลิกให้ดูอันที่ลิกใช้อยู่ อันเนี้ยทาเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าผิวใต้รักแร้มันเรียบเนียนขึ้น ใช้ทุกวัน กลิ่นตัวไม่มี ให้ดูนี่ ใช้ ใช้จริงใช้จัง อันนี้นะคะ จะเป็นเนื้อแบบนี้เลย คือน้องเติมสต็อกมาแบบส่งมาให้ ก็เลยเออเอามาอัปเดตในคลิปนี้แล้วกันเนาะ เผื่อใครจะได้รู้จักกันมากขึ้น ต่อมาอันนี้นะคะ เป็นอันที่ลิกใช้อยู่ทุกวันนี้เลย ชอบมาก ของ Merrezca อันนี้ทุกคน Invisible Oil Control Cushion พกติดไว้ติดกระเป๋าไว้เลย ใช้แทนกระดาษซับมันได้ คืออันเนี้ยจะเป็นอันที่เอาไว้ซับความมันบนผิว เราใช้แบบหลังแต่งหน้าเสร็จก็ได้นะ มาช่วยเรื่องของเบลอรูขุมขน ความมันลดลง แล้วก็ช่วยควบคุมความมันด้วย หรือว่าถ้าเกิดระหว่างวันน่ะ หน้าเรามีความมันวาวๆอ่ะ ใช้อันเนี้ยซับหน้าตรงจุดที่มีความวาวทุกคน ผิวมันจะกลับมาดู fresh เหมือนเดิมเลย มันดูมีความแบบดู matte เนียน feel เหมือนคนแต่งหน้าใหม่เนี่ยใช้ทุกวันเลย ถ้าใครที่ไม่แต่งหน้า แต่ว่าเป็นคนหน้ามันอ่ะ ใช้อย่างนี้ได้เลย เนี่ย เวลาทาไปจะเห็นเลยว่า ผิวจะดูมีความ matte ขึ้นเห็นไหม แต่ว่ายังคงความเป็นผิวเรานะ แล้วก็ดูผิวไม่แห้ง เนี่ย แทบแทบจุดที่เรามีความวาวๆไปทุกคน เห็นความต่างไหม ฝั่งนี้ยังไม่ใช้นะ นี่ใช้แล้ว คือใช้แทนกระดาษซับมันได้เลย ไม่กวนเมคอัพของเรานะ ถ้ารู้สึกว่าวันนี้ เอ้ย หน้ามันนะ ผิวมัน หยิบอันเนี้ยขึ้นมาใช้ได้เลย ใช้แทนได้เลย ดีมาก เป็นอันที่ชอบช่วงนี้เลยอะ ใช้ประจำ คุมมันดี แล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนเราแบบแต่งหน้าใหม่ หน้าดู fresh เหมือนเดิม ราคาร้อยกว่าบาทนะ มีขายในเซเว่น แล้วก็อีกอันนึงอันนี้เป็นแบรนด์ Propolis ลิกใช้น้ำยาบ้วนปากแบรนด์นี้อยู่แล้ว แต่ว่าเนี่ยเป็นแบบสูตรใหม่ สูตรใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเลยเป็นสูตร องุ่นไซมัสคัสอันนี้นะ ของแบรนด์เนี้ย คือของแบรนด์เนี้ยชอบตรงที่ว่าเวลาบ้วนปากแล้วไม่แสบเพดานปากแล้วมันไม่ระคายเคืองปากอะ เรารู้สึกว่ามัน fresh แล้วก็ช่วยขจัดคราบต่างๆได้ดี เขามีสองไซส์นะทุกคน หกร้อยมิลลิลิตร กับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แบบพกพากลั้วปากแบบว่าตอนตื่นเช้าแปรงฟันเสร็จอะไรเงี้ยกลั้วปากมันจะมีคราบโปรตีนหลุดออกมาทุกคนแล้วก็ใช้ก่อนนอน อันนี้คือใช้อยู่นะ มันเลยเลอะเทอะนิดนึง คือมันเป็นน้ำยาบ้วนปากที่ทำให้เราบ้วนแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ระคายเคืองปากไม่แสบปากแต่รู้สึกว่าช่องปากสะอาดสดชื่น แล้วก็มันจะมีเวลาบ้วนไปอ่ะมันจะมีคราบโปรตีนอ่ะหลุดออกมา เออ นะ ไปลองกันของแบรนด์นี้ อันนี้สูตรใหม่ องุ่นไซมัสแคส อันนี้เป็นลิปของฟรีทางแบรนด์ส่งมาให้ทุกสีเลย คือก่อนหน้านี้ลิกซื้อมาลองเองสองสีก่อน เดี๋ยวลิกจะขอลองสีที่ลิกไม่ได้ซื้อมาดีกว่า อันนี้ชอบมากเพราะว่าเนื้อเขาอะชุ่มชื้นดี แล้วสีอะไรชัดเลย แพ็กเกจก็น่ารัก อ่ะ เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ น่ารักมาก ดูสิ detail ตรงนี้ของเขา แล้วหัวเขาจะเป็นแบบนี้ทุกคนรุ่นเนี้ย เบลอร่องปากอะไรดีเลย แล้วก็ให้ปากชุ่มชื้น นี่เบอร์ศูนย์หนึ่ง อืม สำหรับลิกคือนูดไป ต้องบอกคนที่พื้นปากไม่คล้ำมาก แต่ว่าเอาไว้เป็นสีพื้นได้นะ ทาสีนี้ก่อน แล้วก็ทาสีเข้มๆตาม เกือบซื้อสีนี้แล้วนะ เบอร์ศูนย์หนึ่งเนี่ย แต่รุ่นเนี้ยคือเนื้อดี ถ้าใครที่เป็นคนปากแห้งนะ แล้วก็มีร่องปากชัดแนะนำ เพราะว่าทาแล้วปากจะมีความชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นนานด้วย อันนี้เบอร์ศูนย์แปดนะคะ สีแบบนี้ มันจะมีความเหมือนติดเทาๆนิดนึงไหม อมเทาอ่ะ อ่า แต่ทาออกมาก็ไม่แย่ทุกคนสวย คือมันจะมีความเบลอขอบปากเบลอร่องปากดีเลยอะรุ่นเนี้ย อืม อ่ะ อันนี้คือเบอร์ศูนย์แปดนะคะ เดี๋ยวขอแกะเคสของเขาก่อน
มามี่
นี่เป็นเคสแบบนี้ อุ๊ย น่ารักเอาไว้ห้อยใส่
หาได้ไหม
<laughs> เอากล่องเปล่าไป
ไม่ไม่
เอา เอาของเมย์ไปแล้วไปเล่นข้างนอกได้ไหมอ่ะ
ได้
นะ นี่ทุกคนแบบนี้
ใจ
น่ารักน่ารักมีเคสด้วยนะ ก็ไปลองกัน มาต่อกันที่ ลิปของ ลากะห้าสิบสี่นะ อันเนี้ยก็ทาในแบบเวอร์ชั่นไม่แต่งหน้าหรือแต่งหน้าน้อยแล้วก็เข้านะ เดี๋ยวมาทาให้ดู เรายังไม่ไปแต่งหน้าเพราะว่าเราอยากลองลิปให้ก่อน แบบไม่แต่งหน้าให้ดูกัน เขามีแบ่งให้ด้วยนะว่าแบบสีไหนเป็นแบบอยู่ในโทนไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีถาดสีมาให้ให้เราผสมได้เนาะ นี่เขามีแปรง แปรงอันนี้นะฮะ ตอนนี้น่าจะเหมาะกับทาลิปไหม แปรงทาลิป เนี่ยทุกคนเขามีเป็นชาร์ตอย่างนี้ให้เลย ว่าสีไหนอยู่ในกลุ่มไหน เอาโทนนี้ก่อนเนาะ เอ็ม แอล บี บี หนึ่งสามสาม รุ่นนี้คือเนื้อดีเลยแหละ เนี่ย เนื้อเขาจะมีความโปร่งๆ แนบปากแล้วก็ ให้ทิ้งความทิ้ง stain ถ้าเป็นสีแบบเข้มๆนะ stain ชัดมาก แล้วก็ติดทนด้วย อันนี้รู้สึกมันนูดไปหน่อย อันนี้เป็นขนาดแบบว่ามินินะทุกคน มันจะเล็กกว่าแบบขนาดปกติของเขา อืม อันนี้โทนแดงนะคะ หนึ่งสองศูนย์ นี่ หนึ่งสองศูนย์ อยู่ในกลุ่มโทนแดงนะ เดี๋ยวเรามาลองทากัน อ่า อาจจะมีความแดง ที่ติดน้ำตาลนะอันนี้ อืม อันนี้โอเคอยู่ เข้ากับเสื้อวันนี้เลย อืม อันนี้อยู่ในโทน Vivid Pink นะคะ หนึ่งหนึ่งแปด นะ เดี๋ยวลองทาดู อืม มันจะมีความชมพูที่ติด ชมพูไวท์ๆนะ เอ้ย สีนี้น่ารัก ได้เลยแบบหน้าสด ดูสดใสขึ้นนะ สีนี้ อ่ะ อันนี้คือเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดนะคะ เนี่ยเห็นไหมมันจะเริ่มมีความ stain ละบนปาก นี่ถ้าเกิดทาสีเข้มไปเรื่อยๆนะ มันจะยิ่งแบบ ทิ้ง stain สุดท้ายของลากะนะ หนึ่งสองเก้า อันนี้โทนน้ำตาล น้ำตาลอุ่นๆนะ warm warm brown สวยเลย มาที่กล่องนี้บ้างของศรีจันทร์ อันนี้นะโหแพ็กเกจกล่อง พี อาร์ น่ารักมาก คอนซีลเลอร์รองพื้นแล้วก็แป้งนะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดู เอาสีเข้มสุดแหละ เพราะว่า เคยใช้แล้วรุ่นนี้ก็ต้องสีเข้มสุด แต่รอบนี้คือเขาส่งมาให้แบบ ครบเซตก็เลยอะมาแกะกล่องกันหน่อย คอนซีลเลอร์เจ้าหญิง รองพื้นเจ้าหญิง แป้งเจ้าหญิงนะที่เขาเรียกกัน คอนซีลเลอร์ก็คือปกปิดทุกรอย คุมมันติดทน สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็แป้งอะคุมมัน สิบหก ชั่วโมง คือเขาจะมีบอกเลยว่า รองพื้นเนี่ยเหมาะกับสีไหนลิต้องสีเข้มสุดแล้วแหละ หนึ่งสามศูนย์ เนาะ ผิวสีน้ำผึ้ง ซึ่งเราอะเคยใช้แล้ว มันก็ยังสว่างกว่าผิวเราอยู่ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวจะลองให้ดู คอนซีลเลอร์ก็คือเบอร์ หนึ่งสามศูนย์ เหมือนกัน แป้งแล้วก็จะเอาสีเข้มสุด หนึ่งสามศูนย์ นะ มาลองให้ดูในคลิปนี้ เออ มีเป็นกระจกด้วยอะ ดูมีกระจกเนาะ กล่องเขาสวยเนาะ เขาทำมา อ่ะ เดี๋ยวขอลงคอนซีลเลอร์ก่อน หนึ่งสามศูนย์ นะ ชื่อสีตรงนี้ สีจะมีความติดเหลืองนี้หน่อย เหลืองกลางๆ เนื้อดีเลยนะ ลงให้ดูข้างข้างหนึ่งก่อนเนาะ ใต้ตา ใช้พับอันเดิม Immortal นะคะอันนี้ ลงให้ดูใต้ตา สีก็ได้อยู่นะ โอ้เนื้อมันเนียนมากทุกคน ปิดดีกบดีมาก ทุกคนดูความปกปิด เนื้อมันแบบแนบผิวดีเลยนะ ดูไม่เป็นคราบด้วย สี ดูดิ ได้เลย อ่ะ อันนี้คอนซีลเลอร์นะคะ ไม่ลง ลงแล้ว เราลงรองพื้นต่อ นี่เราใช้แบบครบสูตรเลยนะเนี่ย คอนซีลเลอร์รองพื้น แป้ง แต่เดี๋ยวแป้งลงฝั่งนี้ให้ดูแล้วกันเนาะ จะได้เห็นความต่าง เพราะว่าแป้งมันก็เป็นแป้งผสมรองพื้นแล้วปะ ใช่ แป้งผสมรองพื้น ชื่อสี เอาสีหนึ่งสามศูนย์นะ อ่ะ เป็นหัวปั๊มแบบนี้นะฮะ
ฉีกไปเลยไปฉีกไปเลย
โอ้ เนื้อแบบนี้ มีความแบบเกาะผิวเลยนะ เยอะไปนะเนี่ย ข้นมาก เนื้อข้นมาก เดี๋ยวเราใช้หลังมือเลยแล้วกันเนาะ เสียดาย มีกลิ่นหอมด้วย หอมมันอ่อน
ละเออท่านี่ท่านี่
สีหนึ่งสามศูนย์เหมือนกัน มันจะมีความติดเหลืองหน่อย เหลืองแบบว่าเหลืองผ่องๆนะคะ ไม่ได้เหลืองเข้ม เอ้ย แต่เนื้อมันแนบดีนะ นี่ลิกใช้หลังมือเลยนะ เนื้อเขาข้นเลยแหละ ไม่ต้องลงเยอะ นี่ทุกคนมันเนียนมาก ดูตรงหน้าผากของลิกมันจะมีรูขุมขน เอ้ย มันจะมีริ้วรอยใช่ปะ อันนี้ก็ไม่ได้ตกร่องริ้วรอยเลยนะ ผิวสวยมากทุกคน เนียนมาก ดูสีนี้ยังเหลืออยู่ข้างหลังเยอะมากเลย อ่ะ ใช้ได้นะ สีหนึ่งสามศูนย์เนี่ย มันมีความแบบสว่างกับผิวนิดนึง ผ่องๆ ผิวหน้าผ่อง แต่ผิวสวยเลยแหละ แป้งผสมรองพื้นนะคะ เป็นสีหนึ่งสามศูนย์นะ ตลับน่ารักมาก นี่ ข้างใน
โอเค
แป้งเนียนเลยอะ นุ่มด้วย ว้า
ไป
เนียนเลยอะ เบาด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราจะลง ขอลงคอนซีลเลอร์ฝั่งนี้ก่อนละกันเนาะ
ใส่กระปุกไปเนี่ยอย่าไปนอน
อืม
กระปุกให้
อ่ะ คอนซีลเลอร์ไปละ เรามาที่แป้ง เราลงแป้งเลยฝั่งนี้
เดี๋ยวหายเดี๋ยวเขาลืมหมดเลย
ดูเลยค่ะ
สีมันจะมีความติดแดงนิดนึง ตัวแป้งนะ เนี่ย มันจะมีความแบบออกอมแดง เบอร์หนึ่งสามศูนย์ แต่ว่ามันก็มีความปกปิดแบบเป็นผิวอยู่นะ ไม่ได้แบบแน่นจนเกินไป เนี่ย อืม
我是个洗。
นี่ไง finish มันจะต่างกันนะ ลงแป้ง อืม อันนี้รองพื้น ฝั่งนี้คอนซีลเลอร์กับรองพื้น ฝั่งนี้คอนซีลเลอร์กับแป้ง แต่ว่าสีใช้ได้เลยนะคะ ทั้งแบบฝั่งรองพื้นกับแป้งนะ ผิวลิกยังใช้ได้เลย หนึ่งสามศูนย์นะ คอนซีลเลอร์ด้วย มาทุกคนนี้ไปเขียนคิ้วมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมากันที่ Love Potion กันบ้าง เรามาให้ดูข้างในคือกล่องน่ารักเนาะ กล่อง พี อาร์ ดูลิปแบบจัดเต็มทุกรุ่นของเขา แล้วก็ตรงนี้เป็นไอเนี่ยพวงกุญแจที่ไว้ห้อยตรงเนี้ย อ่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น eyeshadow blush ของเขา อ่ะ เดี๋ยวลองลิปกันก่อน ลิปเอาเป็นเบอร์ สิบแปด นะคะ อันนี้ Love Potion คลิปนี้เป็นคลิปที่ลองลิปกันเยอะมากๆ อ่า สีนี้ก็จะออกแดงๆ น้ำตาล แดงไวน์ อื้อหือ สีชัดนะเนี่ย สีชัดมาก Eyeshadow มี สาม สี ชมพูม่วงๆนะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง นี่ออกไปทางแบบสีพีช โทนพีช นี่น่าจะแบบโทน neutral เนาะ สีกลางๆ ศูนย์สาม เนี่ยโทนน้ำตาลน่าจะเหมาะกับกลุ่ม warm tone เราเอาสีไหนดี neutral ไหม หรือว่าจะไปโทนม่วงที่มันจะเข้ากับเสื้อเราวันนี้ไหม เนี่ย อ่ะ ดูดิ มันจะเป็นฝุ่นนิดเดียว ไม่ได้ฝุ่นเยอะมาก ให้ดูความชัด สีก็ประมาณนี้ อืม นุ่มๆ เนื้อนุ่มๆ สีก็จะแบบไม่ได้แบบออกชัดแน่นมากนะ อ่ะ เราก็ลงโทนนี้ก่อน ตรงนี้ตรงกลางตา นี่ กลางตา นี่ลงสีนี้ ดึงจะชัก ปูนปูนปูนกระชึกกระชัก นั่งรถไฟเราจะไปด้วยกัน ชมพูอันนี้ มันจะมีความ fall out นิดนึง อันนี้มีความแบบ shimmer นะ ประกาย shimmer ออกแบบม่วงๆนะ สีกลางนะเนี่ย สีกลาง มันจะมีความแบบประกาย shimmer ม่วงๆอ่ะทุกคน ชมพูที่แบบออกม่วงอ่ะ เอานี้เบอร์ศูนย์สอง พีชพีช อยากลงใต้ตา สี feel เหมือนเป็น contour ทำ dolly eye เอาสีนี้ เอานี้ไปห่างตา
แล้วก็ปุ๊บเดี๋ยวเขาไปกินนมเนาะ
ใช้ผสมกันแล้วกันนะ ตอนนี้ใช้ palette ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สอง ลองเอาสีนี้ ไม่ชินเลย ตาโทนม่วงๆชมพู อ่ะ ถือว่าได้ลองแล้วกันเนาะ เราแต่งตาแล้วเราไปดัดขนตาปัดมาสคาร่าแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะมาลอง blush กันกับลิป เมื่อกี้ไปปัดมาสคาร่านะคะ แล้วก็เขียนอายไลเนอร์มา มาสคาร่าวันนี้ใช้เป็นของ Sit to Sit อันนี้นะ แล้วก็อายไลเนอร์ใช้ของ Choo Choo Kiss นะ สีดำ ใช้จนหมดแท่งไปแล้วแท่งหนึ่ง อันนี้คือแท่งที่สองละ สีดำ มันจะเป็น soft liner แบบเนี้ย อืม ชอบมากติดทนด้วย เดี๋ยวขอทาลิปก่อนเปลี่ยนสี เมื่อกี้รู้สึกว่าสีมันไม่เข้ากับสีตา ลองเบอร์สิบเจ็ดดู มีความติดม่วง น่าจะเข้ากับสีตาเนาะ เดี๋ยวขอลองก่อน อันนี้ ดูเข้ากับสีตา ประมาณนี้ นี่ค่ะเบอร์สิบเจ็ด อ่า เดี๋ยวลิจะเลือก blush ของเขามาหน่อย เลือก blush สี blush เยอะมาก อ๋อ มีแปรงมาให้ด้วย เป็นแปรงแบบนี้เนาะ อ๋อ วันนี้ขอเอาออกโทนม่วงๆแล้วกัน อันนี้ อันนี้มีความติดชมพูหน่อย ม่วงๆ มีให้เลือกหลายแบบเลยอะ สีอะไรเบอร์ศูนย์สี่ พริ้ง อันนี้ดูสีนมนม ทาเป็นสีพื้นหน่อยดีไหม Baby Blue โอ้ อุ้ย ตอนนั้นมันจะขาว มันจะแบบเบลอๆ feel แบบเบลอผิวอะทุกคน เราลองปัดสีนี้ก่อนเบอร์ศูนย์หนึ่ง มันดูแบบ feel เบลอผิว นี่ อืม ปัดไปแล้วก็มันก็มีความแบบฟุ้งๆอยู่นะฝุ่น แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าถ้าเราไม่ใช้แบบแปรงอะ เราใช้พับแบบนี้ก็ได้ทุกคน มันก็จะแก้ปัญหาเรื่องฝุ่น อย่างเงี้ย แล้วกดๆ อย่างนี้ก็ได้ มันก็จะไม่เป็นฝุ่น เนี่ย เวลา นี่ไป เฮ้ย แต่ว่ามันดูแบบพ็อปดีอะ ขอลองสีนี้หน่อย เบอร์ศูนย์เจ็ด ชมพูแบบดูนมๆแบบเนี้ย อืม สีเนี้ยเหมาะมาก แบบปัดเป็นสีพื้นๆ เบอร์ศูนย์เจ็ด อ่ะ เราจะปัดสีนี้ ศูนย์หก ลาเวนเดอร์ Lavender Pop อืม อุ๊ย น่ารัก คือเห็นอย่างเงี้ยเหมือนจะเข้ม แต่ว่าพอปัดมามันจะมีความแบบนัวๆ ละมุนแบบนี้เลย เบอร์ศูนย์หก น่ารักมาก Lavender Pop นี่ไงที่เราบอกเมื่อกี้ Setting Spray ที่เราจะใช้ปิดท้ายอีกรอบ นี่ อื้อหือ ชอบลองมากเลย ละเอียดมาก อ้าว ดีงาม อันนี้คือบอกเลยว่า must have ทุกคนต้องไปลอง อันนี้ setting spray ลิป Naree นะคะ อีกรุ่นหนึ่งที่ห้ามพลาดเลย รุ่นนี้ลิปเบอร์ขอบปากตัวดังของเขา แล้วก็รอบนี้พิเศษมาก มีคุณเบลล่าเป็นพรีเซนเตอร์ทุกคน เราแท่งหนึ่งอ่ะ เก้าสิบเก้า บาท แล้วเนื้อลิปคือทำดีมาก คุณภาพมากทุกคน นี่คือลิกอะลองใช้หลายครั้ง แล้วก็รีวิวน่าจะ on ก่อนนี้ละ เป็นลิปเบอร์ขอบปากที่เนื้อดีมาก กลบสีปากดี แล้วก็ติดทนนาน ทาแบบหลายชั่วโมงอะปากไม่แห้ง อันเนี้ยลิกลองใช้แบบสี่ชั่วโมงขึ้นไปนะ แบบดื่มนะ กินนู่นกินนี่อะไรอย่างเงี้ย สียังคงแบบติดบนปากชัดเลย แต่ว่าถ้ากินของมันๆ อย่างเช่นพวกข้าวมันไก่ชาบูอะไรเงี้ย มันก็มีหลุดไปเหมือนกันนะ จะเหลือแค่แบบสีรอบนอก แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้กินอะไรที่แบบมันๆอ่ะ กินผลไม้ ดื่มน้ำบ่อยๆ สีลิปยังเห็นชัดเลย แทบไม่ต้องเติมลิป ทาลิปรุ่นเนี้ยลิปเติมลิปประมาณสองรอบเองต่อวันอ่ะ คือมันทนอย่างนั้นเลยนะ ติดทนดี แล้วก็เนื้อเบาสบาย อันนี้คือเบอร์สิบเอ็ด สีที่ลิกชอบ ชอบทาเป็นพื้นก่อน แล้วก็เดี๋ยวทาสีหนึ่งทับ อืม สีนี้เบอร์สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็ลิชอบทับด้วยเบอร์นี้ เบอร์สิบห้าใช่ไหม สิบห้า มันจะมีความแบบชมพู bright ๆ เนี่ย เนื้อเขาดีอะ เนื้อเขานุ่มมาก เนี่ย รุ่นนี้ไปลองกันนะของ Naree ปิดท้ายด้วยขอทาลิปอันนี้อีกรอบหนึ่ง แบบ แบบที่เราแต่งหน้าเนาะ คลิปนี้คือเช็ดปากบ่อยมาก สีอะไรดีอะ Cool Plum แล้วกัน สีนี้น่าจะเข้าออก มันจะออกมีความม่วงๆอะ เบอร์ศูนย์สอง เอ้ย เข้ากับเมคอัพอันนี้ เมื่อกี้ทาตอนหน้าสดอะมันดูลอยๆหน่อยนิดนึงนะ เบอร์ศูนย์เบอร์เนี้ย แต่ว่าพอทาแต่งหน้าแล้วโอเคเลย สมกับการ collab กับช่างแต่งหน้าชื่อดัง อืม อันนี้สวยมาก พอแต่งหน้าแล้วได้เลยทุกคนเบอร์ศูนย์สอง อืม ทุกวันนี้นะคะ เป็นของที่มาอัปเดตกันในช่วงต้นเดือนพฤศจิกนะ แต่คลิปนี้น่าจะได้ on ประมาณกลางๆถึงปลายพฤศจิ เพราะว่ารอน้องมาตัดต่อให้ นะ ถ่ายไว้ก่อน อันนี้คือซื้อมาแล้วประทับใจมากเลย เนื้อดีจริงๆ แต่ว่าแท่งลิปหนักไปนิดนึง อืม ส่วนงานผิวอันนี้โอเคเลยนะ คอนซีลเลอร์รองพื้น แล้วก็แป้งเจ้าหญิงของ Srichand ผิวสวยมาก ลิปนี่คือวันนี้เราลองเยอะมากอะแต่อันก็เพื่อนๆลองเลือกกันดูเนาะ ตามแบบความชอบ ตอนนี้ว่าเนื้อก็ดีทำได้ดีในแต่ละแบรนด์เลยแหละ คาดว่าคลิปนี้น่าจะยาวมากๆเลยเดี๋ยวใครดูคลิปนี้จนจบนะ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ติดตามลิได้ทั้งทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram TikTok นะคะ ตามช่องทางด้านหน้า ตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาดูคลิปนี้กัน เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ